สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MUSS สามร้อยหกสิบ องศากับปูปรัญชยาแจ่มกระจ่างนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่องมือตัวนี้ เครื่องตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเครื่อง Isokinetic Dynamometer นะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยใช้งานอย่างไร แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับป๋อมครับที่พูดถึงใน อี พี ที่แล้วเนี่ยในเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาอีกเครื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับที่เราใช้ในวงการวิทยาศาสตร์การกีฬากันอย่างมากมายในหลายๆสถาบันการศึกษาด้วยกันนะครับซึ่งก็อยู่ข้างหลังผมนี้แล้วนะครับนั่นคือเครื่อง Isokinetic Dynamometer นะครับเอ๊ะแล้วมันใช้งานยังไงมันทำงานยังไงแล้วมันมีความสำคัญกับวงการวิทยาศาสตร์การกีฬาของเรายังไง เราไปพบกันเลยครับ สำหรับเครื่อง Isokinetic Dynamometer นะครับประโยชน์ของมันนะครับเราจะใช้ในการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในนักกีฬานะครับและกำลังของกล้ามเนื้อหรือ power นะครับกับอีกประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือใช้ในเชิงของการฟื้นฟูนักกีฬานะครับที่ได้รับการบาดเจ็บหรือนักกีฬาที่ผ่านการผ่าตัดนะครับทั้งในข้อเข่าข้อหัวไหล่อะไรก็ตามนะครับเครื่องนี้ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าในฟิตเนสเองเนี่ยบางทีนักกีฬาเขาไปฟื้นฟูเนี่ยแต่เราไม่สามารถกำหนด ความคงที่ของการเคลื่อนที่ได้ความหนักในการที่เราจะให้เขาไปได้เนี่ยเขาอาจจะเกิดการบาดเจ็บซ้ำได้นะครับในส่วนของความแข็งแรงนั้นนะครับ ค่าต่างๆนะครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างพวกเราเนี่ยนะครับก็สามารถส่งต่อข้อมูลให้กับผู้ฝึกสอนได้นะครับที่เขาจะได้ไปวางแผนการฝึกซ้อมได้ในในเรื่องของนักฟุตบอลอย่างเงี้ยครับ pre-season เป็นยังไงระหว่าง season เป็นยังไงแล้วก็หลังจากปิด season เป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับผมมีเหมือนเดิมครับจากชุดที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยคือเรามีชุดสาธิตนะครับผมจะมาสาธิตนะครับการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกำลังของกล้ามเนื้อนะครับจะเป็นยังไงนะครับมาติดตามชมกันครับ ขอชุดสาธิตครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ออสของเราคนเดิมจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ยาวๆครับสำหรับ อี พี นี้คนนี้คนเดิมครับยาวๆไปเลยนะครับเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมา set up นะครับด้วยการที่ให้พี่ออสของเราเนี่ยครับนั่งบนตัวเครื่องก่อนซึ่งในวันนี้ผมจะสาธิตในเรื่องของการนั่งเตะขานะครับหรือว่า leg extension นะครับว่าเอ๊ะเราจะ set up เขายังไงนะครับบนเครื่องนี้นะครับเชิญเลยครับพี่ออสครับเราเชิญบนเครื่องเลย
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but
นะครับ อันนี้ก็คือพี่ออสเรานะครับได้ขึ้นบนตัวเก้าอี้ ของเครื่อง Isokinetic เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าผมก็จะมี belt ต่างๆนะครับไว้ยึดตัวเองนะครับยึดตัวตัวพี่ออสเองนะครับเพราะว่าเวลาที่เราทำ test เนี่ยครับตัวเขาจะได้ไม่ขยับแล้วเขาสามารถออกแรงได้อย่างเต็มที่นะครับ ข้อสำคัญนะครับในเรื่องของเก้าอี้เนี่ยเราต้องปรับให้พอดีกับตัวของ พี่ออสเองนะครับหรือคนที่มาทดสอบนะครับแล้วก็ ข้อเข่าเนี่ยจะต้องตรงกับตัวหัวเครื่องหัวไดนาโมตัวนี้นะครับแล้วก็ช่องว่างข้างหลังเนี่ย ต้องห่างประมาณสองช่วงนิ้วนะครับก็คือจะไม่ชิดจนเกินไปอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าบางทีชิดจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ ออกแรงได้ไม่ถนัดแล้วก็อย่างมันจุดจุดการเคลื่อนที่ครับมันก็ไม่ดีพอนะครับอันนี้ถือว่าจัดได้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ว่าเอามาให้มันใกล้เคียงกับตัวจุดหมุนแค่นั้นเองนะครับ
Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it, motherfucker.
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ set up เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเซตในตัวโปรแกรมอีกทีนะครับ สำหรับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับซึ่งไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับก็ง่ายๆเลยตั้งแต่อันแรกนะครับในส่วนของ patient นะครับก็คือข้อมูลของคนไข้นะครับก็คือเป็นข้อมูลของพี่ออสนั่นเองนะครับที่เราจะต้องใส่ว่าเอ๊ะเราต้องใส่เขาว่านามสกุลอะไรชื่ออะไรน้ำหนักส่วนสูงยังไงนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับจะเป็นในเรื่องของโปรโตคอลนะครับนั่นคือรูปแบบของการ test ในวันนี้นะครับว่าเราจะเป็นแบบไหนจะเป็นการ test หรือการเอ็กซ์ไซส์นะครับสามารถกำหนดได้และชนิดนะครับที่เราพูดไปถึงเมื่อกี้ว่า isometric isotonic หรือแม้แต่ isokinetic ซึ่งวันนี้เราจะทำในส่วนของ isokinetic นะครับ ในส่วนของข้อคือ joint นะครับวันนี้เราทำในส่วนของข้อเข่าก็คือ knee joint นะครับ pattern นั้นเป็นยังไงก็เป็น extension แล้วก็ flexion นะครับการหดตัวที่เราบอก concentric contraction นะครับก็คือเป็น con con นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถเซตจำนวนได้นะครับว่าจำนวนกี่ครั้งนะครับ speed เท่าไหร่ speed ตรงนี้คือความเร็วเชิงมุมนะฮะความเร็วเชิงมุมในการเคลื่อนที่ซึ่ง isokinetic เนี่ยมันจะถูก ทำให้การเคลื่อนที่นั้นน่ะมีความคงที่นะครับ สำหรับ isokinetic นะครับจะเป็นการเคลื่อนที่ของกล้ามเนื้อเป็นการวัดแรงนะครับในการเคลื่อนที่ของกล้ามเนื้อโดยที่ความเร็วในการเคลื่อนที่นั้นคงที่นะครับซึ่งเราสามารถกำหนดได้ที่ตัวเครื่องนะครับว่าเราต้องการเนี่ยที่ speed เท่าไหร่ speed ตรงนี้หรือความเร็วในการเคลื่อนที่นั้นนะครับจะเป็นความเร็วเชิงมุมนะครับว่าหกสิบองศา เก้าสิบองศาองศานี่คือองศาต่อวินาทีนะครับฉะนั้นต่อให้เขาออกแรงมากเท่าไหร่ก็ตามเครื่องจะ limit นะครับให้เคลื่อนที่แค่นั้นนะครับ อันนี้จะเป็นการเซต การเคลื่อนที่นะครับของข้อเข่านะครับอันนี้ก็จะเป็นการ always นะครับ เซตขึ้นมานะครับว่า limit บนเนี่ยเราจะเอาแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบแต่ถ้าสำหรับคนที่ผ่าตัดหัวเข่ามาเนี่ยเราก็จะไม่ตึงตัวเต็มที่นะครับมาถึงองศานะครับ
I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit.
หลังจากที่เมื่อกี้นะครับเราได้เซต range of motion ไปแล้วครับนั่นคือองศาในการเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับนี้เราจะเริ่มวัดจริงแล้วซึ่งความเร็วที่เราจะใช้วันในวันนี้นะครับเป็นการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งในงานวิจัยส่วนใหญ่จะพบว่าเขาจะใช้เขาจะอ้างอิงความเร็วระดับนี้นะครับนั่นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศาต่อวินาทีนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะวัดทั้งหมดเราเราเซตไว้ทั้งหมดเนี่ยจำนวนห้าครั้งด้วยกันนะครับออกแรงเต็มที่ทั้งห้าครั้งเลยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้แรงของกล้ามเนื้อจริงๆนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
นิ่งไว้นะครับ เตรียมตัว ไปครับขึ้นเริ่มขึ้นแล้วลงให้เต็มที่นะครับขึ้นลงเต็มที่ฮึบมาดีมากครับดีมาก ฮึบมา เต็มที่ครับเต็มที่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  โอเคครับ หลังจากที่เราวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วครับท่าต่อไปเราจะวัดในเรื่องของกำลังของกล้ามเนื้อนะครับโดยที่ความเร็วที่เราจะใช้ในวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาต่อวินาที เราดูซิว่าตลอดช่วงที่เขาทำเนี่ย แรงเขาจะตกไปไหมหรือวัดแรงมาแล้วได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยครับ
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh.
ไปครับปึ๊บดีมากเร็วครับต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องดีครับดีครับมา ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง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 สิบห้าครั้งครับสิบห้าครั้ง ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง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 อย่าหยุดครับอย่าหยุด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  ดีครับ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  โอเค
โอ้ย
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในนักกีฬานะครับซึ่งวันนี้เราใช้ที่ speed หกสิบ องศาต่อวินาทีนะครับใน อี พี หน้านะครับเราจะมาพูดถึงผลกันนะครับว่าเราจะเอาประโยชน์ตรงนี้ไปใช้อย่างไรได้บ้างและมีอีกหนึ่งคำนะครับที่เราจะได้ยินเสมอๆเลยแต่มันคืออะไรครับในเรื่องของ hamstring and quadriceps ratio เรามาพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ
ค่ะ ครั้งต่อไปก็มาติดตามในเรื่องของการแปลผลนะคะว่า ผลที่ได้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ มาติดตามกันกับรายการ MUSS สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ บ๊ายบาย